ผมบอกว่าไม่มี
โอ้ยอย่าเอาไฟฉายมาชี้หน้าท่าน
พี่
ท่านเป็นถึงสารวัตรนะอย่าแสดงปฏิกิริยาอย่างนี้
พี่ก็ดูดิเอา
เขาเคยสอนท่านไหมว่าอย่าเอาไฟฉายชี้หน้าประชาชนเคยสอนไหม
พี่อย่าพี่ อย่าทำ
หรือเขาบอกว่าเป็นตำรวจต้องเอาไฟฉายชี้หน้าประชาชน
พี่จะมาก่อกวนอยู่แล้วผม
ท่านมีวุฒิภาวะพอ
พี่มี
ไฟฉายเขาไม่ให้ส่องตา
พี่ระวังรถระวังรถ ระวังรถพี่
โอ้ นี่เป็นถึงสารวัตรนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ
หาเรื่องผมอยู่แล้วพี่ตั้งแต่พี่เดินมา พี่จะหาเรื่องผมอยู่แล้ว
ท่านจะใส่ร้ายผมเพื่ออะไร
ก็พี่ตั้งแต่พี่เดินมาโวยวายโวยวายอ่ะพี่
โอ้ผมเดินมาโวยวายเหรอ
ครับ
เอ้าโวยวายนี่ผิดกฎหมายไหม
มันไม่เหมาะไม่ควรพี่
เอาโอ้ย
ผมก็ปฏิบัติหน้าที่ของผม
แล้วผมห้ามท่านหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ห้ามไง
ก็ใช่ไง
พี่แต่พี่มาแบบนี้มันก็
ผมมาสอบถามเพราะผมสงสัย
พี่มาก่อกวนอยู่แล้ว พี่ได้ความยังพี่ได้ความยัง
ได้แล้วแต่ไม่ชัดเจน
ได้เอา ไม่ก็ผมตอบไปแล้วไง
ก็มันไม่ชัดเจนไงก็มันไม่ตรงตามความจริงไง
ไม่ชัดเจนตรงไหน ไม่ชัดเจนอะไรพี่มีอำนาจอะไร
ผมไม่มีอำนาจผมบอกว่าผมมีอำนาจไหม
อ้าวไม่มีอำนาจแล้วพี่มาทำอะไร
ผมบอกว่าผมมีอำนาจไหม
ไม่มีอำนาจแล้วพี่มาทำอะไร
ผมมาถาม
มาถามผมก็ตอบไปแล้วไง
ก็ตอบไม่ตรงประเด็นไง
ไม่ตรงประเด็นอะไร ไม่ตรงประเด็นอะไรพี่
ตัด
นี่ CCTV
นี
นี่ไม่มีตรงไหนพี่ก็ดูเอา
่ ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไอ้พฤติกรรมไฟฉายสองตานี่ควรเลิกกันได้แล้วนะ